แบบนี้แคนเซิลใบเหลือง แล้วก็เป็นใบแดง นี่ครับ
เป็นการพบกันครับระหว่างธนาศิวิไลเอครับในชุดเสื้อสีดำครับกางเกงสีขาวและถุงเท้าสีแดง พบกับธนาจิณณพัตเอฟซีครับมาในชุดเสื้อขาวครับตัดด้วยลายทหารครับกางเกงลายทหารครับถุงเท้าสีขาว ประเทศไทยจำกัดก็เดินทางมาถึงสนามมาดูเกมอยู่ด้วย นี่ครับต้องกราบขอบพระคุณครับวันนี้ครับแม่ต่อจากคู่นี้ครับ อ่าครับตอนนี้ครับก็ เอาละครับเกมการแข่งขันครับสัญญาณนกหวีดดังเวลาเดินครับมาครับเรามาดูเกมครับการแข่งขันในคู่นี้ครับรอบแปดทีมสุดท้ายครับนี่แหละฮะคู่ที่สี่ครับผู้ชนะให้ตัวไกลๆครับฮะเอาครับตอนนี้ครับยังพลิกเล่นไม่ได้ครับโอ้ดูครับสำหรับธนาศิวิไลศิวิไลพาตัดเข้ามาริชัยขวาโก้ โก้ โก้ เป็นธนากิษณะขานวงครับเอาละครับนี่ครับขยับขึ้นนำมาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับสำหรับธนาในคู่นี้มาครับตอนนี้ครับโอ้ หนึ่งศูนย์ ของนาศิวิไลเอโอกาสยิงครั้งแรกและโอกาสยิงของนี่แหละครับครั้งแรกของเกม
วัดแสงชัย
วรวัฒน์แสงชัยครับขยับมาที่นั่นเหงียนพงไพเหงียนพงไฮมาแล้วตอนนี้ก็พงไฮแล้วก็เจ้าที่ชัยขวา
แล้วก็
ยังไม่ได้ครับสำหรับทางด้านธีรพงษ์เสรีครับมาครับตอนนี้ครับบอลอยู่ที่นั่นวัชพลเจือพันธ์ยาวเซาหลินครับออกมาทางด้านซ้ายมาที่ทางด้านนี่แหละครับสำหรับทางด้านธีรพงษ์เสร
เอา ธีรพงีษ์เสรีป่าเสาสอง
ยังอยู่
ยังไม่ผ่านจังหวะนี้ก็จะไปหรือว่าทางฝั่งของนี่ครับธีรพงษ์เสรี
แล้วตัวนี้ครับยัดกลางเข้ามาไม่ผ่านตรงนี้ลองอารมณ์กอกาดี
แล้วก็
ยังอยู่
ใส่ขวา
ยังไม่ได้
go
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 และตัวเท่า
เสมอกันที่สกอร์
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพี่น้อง
โอ้โหลูกไฟครับแล้วก็หมดเวลาพอดีเลยครับน้องเบนครับ
โอ้โห
โอ้ถือว่าเป็นลูกสำคัญเลยนะน้องเบนนะ
สำคัญสุดๆเลยครับพี่หนุ่มครับ
โอ้จากจากจาก
นี่ครับจะลองลุ้นจากลูกฟรีคิกบ้างครับสำหรับธนาศิวิไลเอหาก็จะดีครับให้บอลทางกาบขวาครับศิวิไลเอแล้วก็ทีนี้ก็ใส่ใช่
แล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย
go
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 go เฮือเฮือโอ้โห
ซัดด้วยซ้ายครับแม่ใบไม้ร่วงเสียบเข้าไปครับโอ้โหบอกได้คำเดียวว่า สวยสุดๆ
เอาละครับกลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับธนาศิวิไลเอครับโอ้ดูครับเจ้าตัวยิงลูกนี้ครับต้องบอกว่าสวยโฉดงดงามแล้วมาตัวนี้ครับขยับมาทางกลับซ้ายแล้วก็ใส่ขวา
แล้วก็
go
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 มึงที
กูที
มึงสองที
กูก็สองทีสิวะ
โอ้มังสีโซอา
เฮือ
เฮือ
กลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
ที่สกอร์
สองประตูต่อสองครับพี่น้อง
โอ้โหดูครับสี่ประตูแบบคุณภาพครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกเลย
โอ้โหนาทีหนึ่งยิงกันสองลูกกันต้องเป็นนะ
ครับผม
คุณไม่ยิงกูก็ไม่ยิงสมศรี
อ่า มันเป็นน้องค่ะ
ไม่ใช่เว้ยสมศรีมันหนึ่งเก้าเก้าสอง
อ่า
เพราะว่าเฮ้ย
ยัง
ยัง
ยังอยู่
แล้วก็ใส่ขวา
เรียบ
ยัง
ยังไม่ได้ธนาจินพัฒน์ครับอ่าก็จะดีครับลูก corner kick ครับโยกเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านเกมรับครับแล้วจะโตมาสำหรับนี้ครับสำหรับธนาธีรพงษ์เสรี
แล้วก็
แล้วก็
จังหวะนี้ครับผู้สินมองว่าดูก่อนครับจังหวะนี้ผู้สินวิ่งเข้ามาแล้วก็ อ้าวครับจังหวะนี้ รอสักครู่ครับเราไม่รู้ว่าเป็นใบอะไรผู้สินจักใบเหลืองก่อนโอ้สลาวุธใจเพชรบอกว่า
บอกว่า
วี เอส Video Support ครับอาจารย์
ครับ
จะเป็นโทษใบเหลืองคงเดิมครับ
ครับ
เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
ไอ้พวกเราก็ไม่รู้นะน้องเบนนะ
อ่า
โค้ชโอมองว่ารุ่นนี้อาจารย์น่าจะถึงใบแดงนะ
ถูกต้องครับ
และเขามีสิทธิ์ในการขอใช้ วี เอส Video Support
ครับ
แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ cancel ใบเหลือง แล้วก็เป็นใบแดง นี่ครับเจ้าเมืองก็พยายามอธิบายกับผู้ตัดสินนะ
โอเตยครับบุญยฤทธิ์คุ้มครองครับเซนเตอร์แบ็กครับให้มาที่หน้าธีระธาดาธีระธาดา
แล้วก็
โอ้จังหวะนี้ครับบอลมันเช็ดคานออกหลังไปครับ
นี่ครับ
ครับ
วาย เอฟ เอ ศรีราชาโอ้แล้วอีกเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนนะครับโคเตอร์บุญยฤทธิ์และตรงนี้ใส่ขวา
อ่า เบนโน
เป็นไงอ่ะ
ยังอยู่ไกลวิทย์เปลี่ยนไกลๆมาที่นั่นธีระธาดา
ยังไม่ได้ อ่าครับจังหวะนี้ครับตบมาทางขวายังไงครับโยกมาทางซ้ายดูครับหาช่องหาเหลี่ยมโยนมาแล้วก็
มง
เรียบ
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้
โอ้ใครเข้าก็ว่าเห็น
ใครเห็นก็ว่าเข้าปิดไกลวิทย์ปิดเข้าซ้ายมาที่ด้านซ้ายไฮเวย์อีกครั้งครับ
แต่ เอาครับซ้ายฮาเววรวัฒน์แสงชัยตบมาทางซ้ายธีรธาดาตบมาทางซ้ายสุดเหงียนผ่องไผ่ปัดสอง
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้
โอ้ยลืมไม่ได้ตอนนี้ตัดละโต้มาแล้วเว้ยสำหรับศิวิไล
ศิวิไลโตมาสามต่อสองเว้ยเอาละเว้ยเอาละวะมาแล้วเว้ยศิวิไลก็จะได้ใช้ขวา
แล้วก็
ยัง
ยัง
ยังได้ได้
โอ้จังหวะนี้ครับ แล้วก็ ปั่นขวาเรียบ ไม่ได้แล้วก็
หมด
เว้ย
ลา
โอ้โหไม่มีใครเก่งกว่าใครอีกแล้วในคู่นี้ก็ต้องเป็นครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับศิวิไล เรียบร้อยครับเหงียนพองไพ โอ้โห ไม่พลาดเลยนะครับคนที่สอง
โอ้โห
ยิงยิงเฉยเลยนะน้องเบนนะ แล้วก็
เซฟได้
โอ้โหจังหวะนี้ครับณัชนนท์โจถาวร โอ้โหโดนหน้าเหรอ
เรียบ เรียบเรียบเรียบลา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 
แล้วก็ไปทางฝั่งของจินพัฒน์กติกาและเท้าครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมสุดท้าย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ชาวเดินสายของชาวฟุตบอลเดินสายทุกคนด้วยนะครับ